ราคานะคะคันนี้นะคะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท จัดเต็มฟรีดาวน์ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนนานสุด แปดสิบสี่ เดือนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะอ่ะวันนี้นะคะเต๋ามีรถมานำเสนอเป็นรถใหม่รถสวยนะคะรถใหม่ไม่น้อยรถสวยแล้วก็รถเป็นรถขวัญใจวัยรุ่นด้วยมาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันเลยนะคะมีทั้งแม็กมีทั้งสเกิร์ตนะคะคันนี้เป็น Toyota Yaris Ativ นะคะรุ่นสี่ประตูนะคะตัวนี้นะคะเต๋าบอกเลยว่าเป็นรุ่นซีดานที่ว่าคนนิยมมากนะคะ มาพร้อมกับชุดแต่งนะคะชุดแต่งตรงไหนบ้างเดี๋ยวจะพามาดูกันอ่ะอันดับแรกก่อนนะมาดูยนโฉมกันก่อนไฟโปรเจคเตอร์นะคะตัวนี้นะคะ แล้วก็มีไฟ ลมครอบข้างในเป็นครอบเป็นตัวครอบสีแดงนะอยู่ข้างในนะใครสังเกตนะคะมองเข้าไปเห็นแล้วก็นี่เลยมาพร้อมกับสเกิร์ตสเกิร์ตขีบแดงนี่นะคะราคานะคะคันนี้นะคะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทจัดเต็มฟรีดาวน์ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนนานสุด แปดสิบสี่ เดือนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะคะอ่ะมาดูชุดแต่งก่อนนะเมื่อกี้พูดถึงชุดแต่งเนาะชุดแต่งอันนี้จะเป็นสเกิร์ต หมดเลยนะแต่จะบอกว่ามันเป็นคลิปแดงทั้งคันเลยนะคะเขากำลังฮิตอยู่คันนี้นะคะเป็นล้อแม็กเลนโซ่ขอบสิบห้านะคะหน้ายางอยู่ที่ หนึ่งเก้าห้าทับห้าห้า นะคะแม็กขอบสิบห้าไฟนะคะ สีเขาจะเหมือนสีตัวรถทั้งหมดเลยนะคะสีดำทั้งคันเลยนะคะครอบไฟสีดำแล้วก็มี ไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนะกันศาสตร์นะคะกันศาสตร์จะเป็นสีเทานะคะสีเทานี่สี สีจะเป็นเขาเรียกว่าสีสีชา สีชาแล้วก็ ฟิล์มนะคะตัวนี้จะเป็นฟิล์มประหลอดนะคะฟิล์มกรองแสงนะคะอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูท้ายกันนะคะว่า ข้างนอกสวยข้างในจะสวยแค่ไหนอ่าถาดรองพื้นถาดรองของขนของต้องมีถาดรองนะคะโดยเฉพาะรถสี่ประตูห้าประตูโดยเฉพาะรถเก๋งเล็กๆกระทัดรัดนะคะเน้นการใช้งานแบบว่าคุณผู้หญิงนะคะเขาจะมีของสัมภาระสัมภาระเยอะแยะมากมายต้องมีถาดรองของนะคะถาดตัวนี้นะคะเป็นอของแต่งมาจากรถเลย accessory จากศูนย์ป้ายแดงเลยอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูข้างล่างต้องสวยด้วยนะคะนี่อุปกรณ์ครบรถรุ่นใหม่ๆนะคะโดยเฉพาะพวกอีโก้คาร์นะคะจะไม่มียางอะไหล่นะคะลูกค้าค่ะอ่ะคันนี้นะคะอย่างที่เต๋าบอกนะคะเป็นรุ่นรองท็อปนะคะ รุ่นรองท็อปรุ่น E ออปชั่นเต็มนะคะคันนี้มาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction สามารถปรับเปลี่ยนโหมดนะคะโหมดฟังฟังก์ชันเครื่องเสียงเชื่อมต่อบลูทูธได้ นะคะ เล่นได้หมดนะคะ แล้วก็เครื่องเสียงนะคะเป็น built-in ติดรถเลยนี่เห็นไหมอ่ะเดี๋ยวดูภายข้างหน้าและเดี๋ยวจะให้น้องนุพาไปดูข้างหลังนะคะ นี่เห็นไหมคะ เป็นเบาะผ้านะคะเบาะผ้าเดิมจากศูนย์เลยนะคะ มาแบบจากศูนย์เลยเดิมๆภายในข้างหลังคือออปชั่นมาจากศูนย์ทุกอย่างเลยสำหรับ Toyota Ativ คันนี้นะคะ สำหรับวันนี้เต๋าขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ